ค่ะ
ตอนนี้ผมจะนำไปดูที่ผมอนุบาล พันธุ์ปลาไว้นะครับ จาก ฟาร์มของผมนะครับ มาดูเลยครับเนี่ย
ลูกพันธุ์อะไรคะ
ลูกพันธุ์ของมนิดฟาร์มครับปลานิลครับ
อ๋อ เป็นพันธุ์ปลานิลนะคะ
ครับผม เนี่ยปลาเพิ่งลงไปถึงครึ่งเดือนเลยครับเนี่ยจากตัวเล็กๆเนี่ยมันจะโตเร็วปลาของมนิดฟาร์ม
โอ้โห พันธุ์ปลาเยอะมาก
ครับผม เนี่ยลูกค้าที่ เลี้ยงด้วยกันก็จะมาเอาจากนี้ไป จากฟาร์มเราไป ราคากันเอง จะโชว์ให้ดูครับ
โอ้โห
เนี่ยปลายังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยครับ ปลาหัวจะเล็ก หัวจะสั้น
อืม
ครับผม
นี่คือเกษตรกรนะคะของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ